เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กับผมนายสถาพรทิมา ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โรงเรียนทุ่งศรีอุดม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ วันนี้กับผมขออนุญาตนำเสนอบริบททั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนทุ่งศรีอุดม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งห้าศูนย์ หมู่หนึ่ง บ้านหนองคก ตำบลโคกชำแระ อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบสี่ คน ปัจจุบันกับผมจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนปกติ สอนในรายวิชาเคมี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ การประชุม พี แอล ซี ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพบว่า หนึ่ง นักเรียนยังขาดความกระตือรือร้นในการเรียน สอง นักเรียนขาดทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น และ สาม นักเรียนไม่ชอบเรียนในเนื้อหาที่เป็นทฤษฎี จากการสังเกตในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาพบว่านักเรียนสนใจในการปฏิบัติการทดลอง แต่นักเรียนยังขาดความกระตือรือร้น ขาดเทคนิคการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางเคมี และยังขาดทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น จึงส่งผลให้การปฏิบัติการทดลองในการจัดการเรียนการสอน เกิดความล่าช้าไม่เป็นไปตามที่กำหนด ครูผู้สอนจึงเล็งเห็นว่านักเรียนที่จะเรียนในรายวิชาเคมีต้องมีความรู้ความเข้าใจในการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางเคมี เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามที่กำหนด ซึ่งอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ใช้ในห้องปฏิบัติการเพื่อใช้ทดลองและหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ เช่น เครื่องแก้ว เครื่องชั่ง เป็นต้น จึงควรมีความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้งานและการดูแลรักษา เพราะในห้องปฏิบัติการ จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือหลายชนิด และสารเคมีที่มีสมบัติที่แตกต่างกัน หากขาดความรู้ในการใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ถูกต้อง อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อผู้ใช้ห้องห้องปฏิบัติการเอง และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของทางโรงเรียนได้ ดังนั้นครูผู้สอนจึงได้จัดการเรียนการสอนเรื่องเทคนิคการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางเคมี โดยใช้กระบวนการ Active Learning โดยวิธีการสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เอส มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ วิธีที่หนึ่ง ขั้นกระตุ้นให้ความสนใจ ครูทบทวนบทเรียน จากเรื่องที่เรียนที่ผ่านมา ผ่านการเล่นเกมโดยใช้โปรแกรม kahoot ดอท คอม โดยการเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวจำนวน ห้า ข้อ วิธีการเล่นคือ นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือในการเล่น และครูผู้สอนนำเสนอเกมทีละข้อผ่านจอโปรเจคเตอร์ แล้วให้นักเรียนทุกคนร่วมกันตอบคำถามจนครบทุกข้อ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้โทรศัพท์มือถือให้เกิดประโยชน์ในการเรียนรู้ จากนั้นครูใช้คำถามกระตุ้นให้นักเรียนร่วมกันคิด เช่น นักเรียนพอรู้จักอุปกรณ์และเครื่องมือทางเคมีในห้องปฏิบัติการหรือไม่ ยกตัวอย่าง เช่น อะไรบ้าง สอง สำรวจค้นหา นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ ห้าถึงหก คน โดยคะออกเป็นเก่ง ปานกลาง อ่อน โดยครูผู้สอนได้แบ่งไว้ล่วงหน้าแล้ว ครูแจกใบกิจกรรม นักเรียนแต่ละกลุ่มศึกษาและทำการทดลองตามใบกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนได้เลือกและใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือในการทำปฏิบัติการและวัดปริมาณต่างๆได้อย่างถูกต้อง สาม อธิบายความรู้ นักเรียนสองกลุ่มนำเสนอหน้าชั้นเรียนในการทำกิจกรรมโดยใช้การจับฉลาก ครูและนักเรียนอภิปรายและสรุปร่วมกันจากการทำใบกิจกรรมเรื่องการเลือกใช้อุปกรณ์และเครื่องมือในห้องปฏิบัติการเคมีเพื่อร่วมตรวจสอบหาความถูกต้อง สี่ ขยายความเข้าใจ ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายและสรุปเกี่ยวกับเทคนิคการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางเคมี ขยายความเข้าใจในเรื่องการใช้อุปกรณ์ในห้องปฏิบัติการเคมีและสาธิตเทคนิควิธีการใช้งานเบื้องต้น เช่น ปีเปต บิวเลต หลอดทดลอง บีเกอร์ และเครื่องชั่ง เป็นต้น และให้นักเรียนลงมือปฏิบัติตามกลุ่มนั้นๆ ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนสอบถามเนื้อหา เรื่องเทคนิคการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางเคมีว่ามีส่วนไหนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจและคุณครูให้ความรู้เพิ่มเติมในส่วนนั้น หลังจากนั้นนักเรียนทำใบงานเรื่องเทคนิคการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางเคมี ห้า ตรวจสอบผล หนึ่ง นักเรียนทำใบกิจกรรมและใบงานที่ได้รับมอบหมาย สอง ครูประเมินผลจากการทำใบงานเรื่องการเทคนิคการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางเคมี สาม ครูตรวจสอบผลการประเมินใบกิจกรรม สี่ ครูประเมินผลโดยการสังเกตการตอบคำถามและการร่วมกันปฏิบัติการทดลอง ห้า ครูประเมินผลโดยการสังเกตพฤติกรรม ความมีวินัยใฝ่เรียนรู้และความมุ่งมั่นในการทำงาน ซึ่งกับผมหวังเป็นว่าคาดหวังว่าเมื่อได้นำกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้วิธีสอนแบบ ห้า อี เอส จะส่งผลต่อนักเรียนให้มีความกระตือรือร้น รู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่น และมีความรู้ความเข้าใจในการเลือกและใช้อุปกรณ์ หรือเครื่องมือในห้องปฏิบัติการ และวัดปริมาณต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม และยังสามารถนำเนื้อหาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องถัดไป ขอขอบคุณครับ